สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel โอ้ยเปิดภาพมากก็เห็นแม่พรรณนั่งเทแลคือเก่าพี่น้อง แม่พรรณคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยทุกๆวัน มาพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณสิพาพี่น้องมากินบาร์บีคิว pork
อืม
ไอ้ย่างหมูได้อพี่น้องกับตำขนมจีนค่ะ
อืมพี่น้อง
อันนี้ไอ้เอียงเกาะดักแด้ขัวดักแด้แม่พรรณคือเก่าค่ะกับปลาแดกบอง
เราให้ดู Barbecue. Hi everybody.
Can you say hello? อือฮึ
See you again with แม่พรรณอเมริกา the same as usual. Today we have barbecue pork and it's homemade. My mom, she made it, and the sauce, everything on here, she made it by herself. And we have papaya, no, not papaya salad, it's like a noodle,
Thai noodle.
Thai noodle, and then we make like the sauce is like a papaya salad, and some fresh veggie. We have this one that's my mom likes worm, okay, and ปลาแดกบอง the same thing. And we have rice. Do we have rice, Mom?
Yeah.
Over there. Okay, steamed rice today. All right. Thank you for everybody's support, guys, and enjoy eating.
อือฮึ
Okay. All right, guys.
อ่า ก็แม่พรรณจะกินแม่พรรณจะลงมือแม่พรรณก็ขอขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ
ที่เป็นกำลังใจเลยพี่น้องเด้อ
ที่เป็นกำลังใจให้แม่พรรณมาโดยตลอดบ่ว่าสิเป็น
อืม
คอมเมนต์ ติเตือนได้เด้อค่ะพี่น้อง คุยกันได้ค่ะแม่หลายแต่แม่กินเวิร์มแม่น้องเอ้า
อืม We'll put in there.
Thank you.
Okay.
ลูกชายกับยานแต่แม่บ่อิ่มเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องกินปลาแดกบองกับข้าวฮ้อนนี่สุดยอดเลยแม่พรรณ อร่อยลูกส้มตำแม่ตำมัน
Mm-hmm.
ชิมดูสิ
Let me go get some rice, man. I think.
โอเค
Yeah, no.
แม่พรรณขออนุญาตให้พี่น้องกินข้าวต้อง happy อันนี้ผักกาดเขียวปีบ้านเฮาเด้อพี่น้องแม่พรรณจะลองเบิ่งว่ามันเป็นจังได พี่น้อง บักม่วงสุกเด้อพี่น้องลืมบอก บักม่วงสุก แต่ว่าเป็นของบ้านเฮาหรอกค่ะของ เม็กซิโก เขาจะส่งมาจากเม็กซิโก
อะไรอ่ะ
เบิ่งได้พี่น้อง มะม่วงสุก
อืม
ถั่วปีบ้านเฮาบักถั่วเขียวแม่จ้า แซ่บ
พี่น้อง ตำซั่วบ้านเราพี่น้อง อืม
ค่ะลูก
ยอด ยอดมาก อืม
อยากบอกว่าเขาแซ่บใจพี่น้อง น้องพันหิวข้าวของเลิกงาน
ทำกินอยู่พี่น้อง แต่กระดูกหมูต้องเป็นกระดูกหมูอ่อนนะพี่น้องตัวหมูน้อย
จ้าบ่ลูก
อืม สุดยอด
มันก็เลิกงานทั้งแฟนทั้งลูกด้วยพี่น้อง
ข้าวเย็นพี่น้อง
คำจะเห็นหน้ากันแม่ก็ลูก เฮ็ดงานแม่พันเฮ็ดงานได้พี่น้องน้องอุ้ยก็เฮ็ดงานแม่พันก็เฮ็ดงาน คำจะเห็นหน้ากันยามมื้อเช้าไปไผไปมันแม่ก็ลูก คือได้นะลูก
ยอดมาก โอ้ยไม่จะผักกาดหินแม่เลย
อืม เอาผงแม่กับพี่แม่ลืมล้าง
That's okay.
อร่อย
สดเอาพี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้อง
สุดยอด
ผู้ชายก็เฮ็ด overtime ทำจังเห็นน่ะ เห็นเนี่ย
ทำแต่ overtime
ช่วงนี้ overtime หลายพี่น้อง ไปรษณีย์อเมริกาไป overtime หลาย
ช่วงนี้ overtime อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
บ้านบ้านมี overtime บ่
หืม
บ้านเฮามี overtime บ่ขออนุญาต ขอโทษด้วยลูก
อือฮึ
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องตำบัก ตำไอ้ข้าวปุ้นแม่พัน
สุดยอด ซอส เข้าเนื้อเข้ากลิบเลยพี่น้อง ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม ปึ๊บอร่อยเลย
แม่พรรณอยากกินบาร์บีคิวแม่พรรณก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้องย่างเอา คนส่วนมาก เขาจะไปซื้อ เขาจะไปซื้อ เขาจะไปสั่งในร้านไหมพี่น้องแม่พรรณบ่มักบ่มัก ออเดอร์ของ มักแค่กินเอง แซ่บเอง <laughs> กินเองแซ่บเอง แซ่บจนดึงหูออกบ่ลูก เมนูนี่ <coughs> เมนูแบบนี้อร่อยจนดึงหูออก
อร่อยเบรกแตกเลย พี่น้องก็จะบอกว่าอุ้ยอ้วนขึ้นแล้ว Sorry นะพี่น้อง Sorry if I'm fat I'm gonna exercise I promise.
ย่างมืดมือวะลูก ย่างมืดมือ
อุ้ยเดินทั้งวันพี่น้องเดี๋ยวมันก็ผอมเหมือนเดิม มันหุ่นมันเป็นอย่างนี้พี่น้องมันเป็นบึกบึก มันไม่ลดลงกว่านี้แน่นอนพี่น้อง ประมาณนี้แหละ
อุ้ยย่างโซเชียลมืดมือพี่น้อง พี่น้องสิว่าแม่กับลูกจะเลิศอาหาร
อ๋อ
เผ็ดพี่น้องเผ็ด
อ๋อใช่เลย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สุดยอดเลยเนาะลูกเนาะ
อืม มะม่วงก็อร่อยนะแม่รู้ไหม
บ่
อืมอุ้ยชิม
อุ้ยไม่ชิม
ลูกหนึ่งเมื่อคืน
เดี๋ยวให้ชิมก่อน
มันจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวมันจะหวานสุดๆเลย
หวานน้ำหอมไหมพี่น้องหวานน้ำหอม
ใช่ไหม อร่อยเลย
พี่น้องเคยเป็นบ่คือแม่พรรณบอกแม่พรรณกินบางเทีแม่พรรณเบื่ออาหารแม่พรรณกินข้าวกับบักแตงโมกับบักม่วง บักม่วงสุกกับบักแตงโม บางเทีบ่อยากกินอย่างแม่พรรณเฮ็ดจังซั่นเด้พี่น้อง ขวดแรกๆแม่พรรณใส่เอาอย่าใส่มือเลยพี่น้อง จับโลดแม่พรรณกินผู้เดียวลูกชายบ่กินน้ำจ้า
ความปวดไม่พัน ดักแด้ทอด
แบตเตอรี่เธอดาว
ก็ค่อยมา
แซ่บ
เบรกไม่อยู่
มันสิลาคลิปพี่น้องแล้ว มันสิคลิปยาวโพดพี่น้องสิเบื่อแม่ เดี๋ยวอีกคำหนึ่งก่อนคำอูให้พี่น้องเบิ่งได้ลูก
ต้องบอกว่า ทำกินแล้วพี่น้องเด้อ รับรองแซ่บขนาด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่พรรณแซ่บแม่พรรณสิกินต่ออยู่แม่พรรณขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการกดติดตามด้วยค่ะ กดบักกระดิ่งไปด้วยค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้เห็นคลิปใหม่ๆของแม่พรรณแบบไอ้พรรณมาแล้วสิว่าไหมพี่น้อง Thank you for all my friends and subscribe and like and share for us and thank you so much. พ้อกันคลิปใหม่ด้วยค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Love you.